ครับสวัสดีครับเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะทดลองงานให้ลูกค้านะครับอันนี้ลูกค้าสั่งตัวจานวงเดือนมานะครับ นี่นะครับลักษณะลูกของจานวงเดือนนะครับจะเหมือนลูกวัดดวงปกติทั่วไปนะครับแต่ลูกจะหนักนิดนึงนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็ ข้อควรระวังคือเรื่องแม่เหล็กนะครับแต่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับหรือจับลูกหรือแม่เหล็กไม่แรงก็ไม่ติดนะครับ ต้องใช้แม่เหล็กตรวจลูกนะครับถึงติดนะครับโอเคทีนี้มาลองดูงานนะครับการใช้งานจานวงเดือนหน้าลายนะครับเช่น แต่ว่าเราจะใช้ได้เฉพาะหน้า5หรือหน้า2นะครับ หน้าลายเราจะใช้ตัวขั้ว52นะครับเช่น อยากได้หน้า6ครับหัน6ออกนอกวง อยากได้หน้าเอี่ยวหันเอี่ยวออกนอกวง เนี่ยนะครับได้ทุกหน้านะครับอยากได้หน้า4หัน4ออกนอกวงนะครับ นี่นะครับ5หัน4นี่นะครับ แค่นี้เองเช่นตัวนี้ อยากได้ ตั้ง5นะครับ หน้าเอี่ยว ตรงนี้อยากได้หน้า6นะครับ หันออกนอกวงเหมือนกัน ใหม่นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แค่นี้เองนะครับก็คือ อยากได้หน้าไหนหันหน้านั้นออกนอกวงนี่นะครับอยากได้6ผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ หันเอี่ยวเข้าเราเอาหน้าที่หันออกนอกวงนี่นะครับคือหน้า6โอเคนะครับนี่นะครับวิธีการใช้งานวงเดือนตูดจานหรืออะไรก็เหมือนปกติทั่วไปนะครับนี่นะครับ เสียงลูกก็เหมือนปกติหรือว่าถ้าเราไม่อยากใช้งานเราจะใช้เป็นเขาเรียกว่าจานวัดดวงนะครับเราก็ เขย่าปกติทั่วไปแต่ถ้าเราอยากใช้วงเดือนใช้ขั้ว5หรือขั้ว2เดี๋ยวผมลองขั้ว2ให้ดูบ้าง อยากได้เอี่ยวหันเอี่ยวออกนอกวง แค่นี้เองนะครับวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับโอเคถ้าท่านอื่นสนใจนะครับโทร 098-984-1961 นะครับเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับเจริญทรัพย์มหาเฮง ID Line ครับแอดไลน์มาคุยกันยิ่งดีใหญ่เลยครับใส่ตัว A ครับ @jht8808G ตามนี้นะครับไลน์เดียวเท่านั้นนะครับ เอาใหม่นะครับไลน์ใส่ตัว at ครับ @jht8808G เจริญทรัพย์มหาเฮงมีทั้งโอนเงินปลายทางส่งทั้งไทยและต่างประเทศนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเยอะทักเข้ามาได้เลยนะครับ